สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อเอมหาได้นำพระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์วัดพระแก้ว นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในยุคปลายปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยประมาณนะครับเพื่อนๆ ที่ เป็นองค์ ที่หลายท่าน ต้องการครอบครอง แล้วก็ เช่าหา ตอนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เมื่อครั้งที่ท่านทำ เจ้านายฝ่ายในเป็น ผู้อุปถัมภ์ เป็นผู้ สร้างเป็นเจ้าภาพในการ เก็บ เป็นเจ้าภาพในการอาราธนา เจ้าประคุณสมเด็จ ในการปลุกเสกและเก็บไว้นะครับ จึง เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์และหายากนะครับ เราก็ทราบว่าวัดพระแก้วนี้สมัยก่อนเรียกว่าพระบรมมหาราชวัง เป็นที่สถิต พระแก้วมรกต เป็นที่สถิต คงอยู่ของพระสยามเทวาธิราชนะครับ เป็นที่อยู่ของพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็น จอมเทพ สมมุติเทพของพวกเรา ชาวสยามจนถึงปัจจุบันนะครับ ดังนั้นวัดพระแก้วเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของ ทวยเทพนะครับ ท่านสร้างเสร็จท่านก็เก็บไว้นะครับ ว่ากันว่าเก็บไว้ที่ หลังคา พระอุโบสถวัดพระแก้วเลยนะครับ จน กระทั่งมีการซ่อมแซมจึงไปเจอจึงอาราธนาท่านลงมานะครับ โบราณได้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับเพื่อนๆ ดังนั้น สมเด็จที่เราเห็นอัญมณีประดับประดาเนี่ย ก็หลากหลายนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับ แต่ว่าพิมพ์วัดพระแก้วที่มี เพชรนะครับ ที่มีเพชรที่มี สัญลักษณ์ของ ดวงแก้วมณี ซึ่งเป็น ยอดแห่งมงกุฎทั้งปวง ประดับอยู่ในองค์พระนะครับเพื่อนๆนี่ อย่างองค์นี้ มี เพชรนะครับ แล้วก็มีเรียกว่า ไพลิน หรือว่า เป็น ก้อนของทับทิม ทั้งเก้าเม็ดนะครับ ซึ่งเราเรียกกันติดปากว่านพเก้านะครับ ติดอยู่ในองค์พระนี้นะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาไม่ได้เปิดแสงแฟลชจากกล้องนะครับ ให้ดูแสงจากธรรมชาติ เราดูเต็มองค์ก่อนแล้วค่อยดู กล้องขยายเป็นจุดๆนะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็เคย เคยนำลงไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็นานนานมากแล้วนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็เห็นเพื่อนถามไถ่มาก็เลยนำมาลงอีกครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ที่เรียกว่านพเก้านะก็คือที่เราเป็น อ่าเป็นเพชรแล้วก็เป็น ไพลินแล้วก็เห็น พวกทับทิมตามจุดต่างๆนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับเพื่อนๆเกศทะลุซุ้มนะครับ เราเห็นเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนานี่ ลง ตรงกลางระหว่างแขนนี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางนะครับเห็นชายจีวรเลือนราง ลักษณะซุ้มประตู แก้วที่เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาหรือว่าซุ้มประตูแก้วนี่ ก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์ท่านจะพาเรียกนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี่อ่านมาเยอะศึกษามาเยอะก็ก็รู้รู้รู้จักครูบาอาจารย์หลายท่านที่ท่านสอนก็ พิจารณาโดยแยบคายนะครับแล้วก็มาประมวลสงเคราะห์ เป็นของตัวเอง องค์ความรู้ของเรานะครับหรือแม้กระทั่งในซุ้มเรือนแก้วหรือซุ้มประตูนี่บางท่านก็เรียกว่าซุ้มซุ้มเรือนแก้วนะครับบางท่านก็เรียกว่าซุ้มประตูบางท่านก็เรียกว่าซุ้มระฆัง นะครับแต่พ่อใหญ่มหานี่ ชอบอกชอบใจที่จะเรียกว่าซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ซุ้มระฆังเนี่ย เป็นบ่งบอกถึง พระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมครูของเราดังไปทั้งสามภพ นรกมนุษย์สวรรค์นะครับเนี่ย ระฆังนะครับเปรียบเสมือน พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ฐานสามฐานก็ศีลสมาธิปัญญา เห็นไหมครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหา มองไปถึงองค์ธรรมปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้กับพวกเรา นะครับแล้วปูนเปลือกหอยเนี่ย ปูนเปลือกหอยนี่จะดูง่ายนะเพื่อนๆปูนเปลือกหอยจะต่างกับปูน ปอกแลนปูน ปูนซีเมนต์ปูน เรียกว่าเรซินหรือว่ากาวผสมซีเมนต์มาอย่างนี้นะครับ หรือว่า ปูนที่มาจากเรียกว่า เนื้อปูน เนื้อปูนหินนะครับหรือว่าหินปูนขาวเนี่ยกับปูนเปลือกหอยเนี่ย หลากหลายนะครับถ้าเราศึกษามาเยอะอ่านมาเยอะเราก็จะแยกแยะได้ นะครับเพื่อนๆเรา ดูแล้วเราก็ สังเกตนะครับ สังเกต ทุกอย่างนะครับในพระวัดระฆังเนี่ย ในพิมพ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์วัดพระแก้วนะครับ วังหน้าวังหลวง นะครับ วังบางขุนพรหมอย่างเงี้ยก็หลากหลาย นะครับเพราะว่าคนในสมัยนั้น ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เขาก็สร้างพระประจำตระกูล สร้างพระ ประจำวันที่ตัวเองได้เกิดมาสำหรับ เจ้าสัวคหบดีนะครับบางครั้งก็ทำบล็อกพิมพ์ขึ้นมาเองหามวลสารมาเองให้เจ้าพระคุณท่านเปิดเนตรแผ่เมตตาจิตให้อย่างนี้ก็มีนะครับมากมาย ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องดู ดูมวลสารดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติดูประวัติศาสตร์โบราณคดีนะครับเพื่อนๆจะต้อง จะต้องดูนะครับเป็นดูตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลัก โบราณคดีแล้วก็ตามหลักของประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของสังคมของชุมชนของบ้านเมืองในยุคนั้นๆแล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ดูมวลสารดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติ ดูประวัติศาสตร์โบราณคดีก็หมายถึงว่า ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีสองร้อยปีตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ยวัตถุโบราณชิ้นนั้นควรจะเป็นยังไง นะครับเราไม่ได้มโนเองนะเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปเห็นพระสมเด็จวัดระฆังแปลกๆเราก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าไม่ใช่ไม่มีไม่เช่าหาไม่เล่นหานะครับ ไม่เช่าหาไม่เล่นหาพวกเราอาจจะไม่เจอก็ได้ เป็นของ คนชั้นสูงเจ้านายชั้นสูง หรือว่าเป็นตระกูลของราชนิกูลที่ท่านทำไว้ผู้คนในสมัยนั้นก็หลากหลายที่ เข้ามาหาพระสมเด็จ กันนะครับ ดังนั้น เมื่อมาถึงยุคเราในยุคปัจจุบันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็บอกเลยว่านับตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงสิบสองนักษัตริย์ ผู้คนจะนำสมเด็จที่ท่านให้ไปเนี่ย ทุกสถานที่จะนำออกมาแซ่ซ้องสรรเสริญสวดพุทธคุณ นับแต่บัดนี้ไปก็หมายถึงว่าปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ก่อนที่ท่านจะ มรณภาพบางท่านก็เรียกว่าสิ้น ปีหรือว่าสิ้นพระตักไสนะครับ ถ้าใช้คำว่าสิ้นพระตักไสก็แสดงว่าท่าน สมเด็จพุทธาจารย์โตเราเนี่ยท่านก็เป็นราชนิกูลเหมือนกันนะครับจึงใช้คำว่าสิ้นพระตักไส ก็อยู่ที่ว่า เราจะอ่านหนังสือเล่มไหนนะเพื่อนๆแต่ไม่ว่าท่านจะเป็นราชนิกูลมาบวชเมื่อมาบวชในบวรพุทธศาสนาแล้วก็มีศักดิ์มีสิทธิ์ เท่ากับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปท่านว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า เป็นเป็นพุทธบุตรของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ไม่มียศไม่มีตำแหน่งนะครับไม่มีฐานันดรศักดิ์นะครับ เมื่อบวชมานี่ ข้อวัดปฏิบัติธรรมศีลเท่ากันนะครับศีลเท่ากัน เมื่อสิ้นชีพลงก็เรียกว่ามรณภาพนะครับ นะครับเพื่อนๆดังนั้น พ่อใหญ่มหาก็จะใช้คำสามัญทั่วไป นะ ดังนั้นนี่พระ พระแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเราก็อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่มี นะครับ อย่างพิมพ์วัดพระแก้วเนี่ย หรือว่าพิมพ์วังหน้าพิมพ์วังหลวง นะครับ หรือพิมพ์ พระธาตุพนมอย่างเงี้ยพิมพ์พระธาตุพนมก็ไม่ใช่ว่าจะทำแล้วบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมนะครับ พิมพ์พระธาตุพนมก็พิมพ์พิมพ์เนี้ยทำแล้วก็บรรจุไว้ที่วัดพระแก้วนี่นะครับทางด้านทิศเหนือของวัดพระแก้วสมัยก่อนก็มีเจดีย์พระธาตุพนมจำลองมาท่านก็เก็บไว้ โบราณท่านกล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เนี่ยแล้วก็พิมพ์ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นเนื้อปูนนะครับเป็นเนื้อเนื้อปูนเนื้อปูนสุกนะครับ เดี๋ยวเข้ากล้องขยายเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเนื้อด้านในไหมครับ เนื้อนี่พุนนะเพื่อนๆเนี่ย จับนี้เบาเย็น หนึกนุ่มแน่นมือนะเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย ไม่ใช่ปูนเรซินไม่ใช่ปูนกาวไม่ใช่ ปูนซีเมนต์ แน่นอนนะครับ นะครับเพื่อนๆเป็นพระสมเด็จที่เราเราส่องแล้ว ดูฉ่ำดูนวลตา เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาก็จะเอาเข้ากล้องขยายให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ก่อนเข้ากล้องให้เพื่อนๆดูว่าพระลักษณะเนี้ยเมื่อเจอแม่เหล็กแรงสูงแล้วเนี่ยเป็นเป็นยังไง นะครับเพื่อนๆเราดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะ แปลกไหมครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ โน้มเอียงมาพองามนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆนี่ เราดูด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูให้ครบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย โน้มเอียงมาพองามนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ ทีนี้เรา เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณานะครับแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย มีอยู่ทุกจุดของมวลสารพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เรียกว่าหินแร่ทอง หินศิลาธิคุณ นะครับหินแร่ทองหินศิลาธิคุณนี่แหละครับแล้วก็ มวลสารที่บรรจุอยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สามารถที่จะ สัมผัสได้นะครับตามโบราณกาลเรียกว่า แร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อมาเจอกล้องขยายแล้วเพื่อนๆจะเห็นความสำคัญ ของพระนะครับที่เราคิดว่า ไม่น่าจะมีก็มีไม่น่าจะเจอก็เจอ นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่ไม่ถามมา ไม่คอมเมนต์มาพ่อใหญ่มหาก็ก็จะไม่ไม่พูดเรื่องรายละเอียดเหล่านี้นะครับเพราะว่า ของอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องศึกษาด้วยตนเองนะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็ ก็แค่มาเป็นเป็นเพื่อนคุยกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะเชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่ว่าองค์ความรู้ของเรา หรือว่าพระท่านก็พ่อรอเราเราก็เรียกว่าบุญสัมพันธ์กันจึงได้เจอจึงได้เจอท่านนะเพื่อนๆพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยอย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆนะ เราดูนะครับ เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีเลยนะเพื่อนๆนี่อกวี ลักษณะพระอุระนี่มีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ เราดูภาพเต็มก่อนนะเนี่ยหิน นพเก้านะเพื่อนๆเป็นเป็นหยกขาวเนี่ยเหมือนกับก้อนเพชรนะครับ นพเก้าหลากหลายนะครับ ติดในองค์พระอย่างเงี้ย จมลงในเนื้อพระเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ปลายพระบาทนี่ก็ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ ที่เราเห็นเม็ดเนี่ยเม็ดตรงนี้ เป็น เรียกว่า แร่ธาตุนะแร่ธาตุกายสิทธิ์ก็เป็นเหมือนเม็ดเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ขยายใกล้ๆนะครับ ครับ เนื้อนี่ฉ่ำนวลนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ลักษณะนี้ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ วันนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ครับ วันจันทร์ก็วันที่ห้าธันวา พ่อใหญ่มหาก็มีโอกาสอยู่บ้านก็ เลยทำคลิปพิเศษนะครับ เอาองค์ที่เพื่อนๆต้องการ พ่อใหญ่มหามีเวลาก็อ่านดูคอมเมนต์นะครับ เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็เลยนำออกมา เนี่ยเพื่อนๆดูปูน ดูปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆ ดูปูนเปลือกหอยก็ฉ่ำนวลไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยดูลักษณะ ปูนเปลือกหอยเขาเป็นไงครับ เป็นชั้นๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเป็นคราบฟองเต้าหู้เป็นคราบไข่ ผ้ากรุผ้าเก่าติดเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เรา เพื่อนๆก็แยกแยะออกนะพ่อใหญ่มหาเข้าใจว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ถ้าเราศึกษามาพอประมาณระดับหนึ่งนี่เราจะแยกแยะได้ว่า พระปลอมพระเลียนแบบพระโรงงานพระอบพระทอดพระแช่พระเวฟมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ด้วยความเคารพนะครับพ่อใหญ่มหาเอาองค์นี้ แช่น้ำส้มสายชูแล้วนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาเนี่ย สาย hardcore เลยนะเพื่อนๆคงทราบดีพ่อใหญ่มหาพูดย้ำอยู่เสมอนะครับ เจาะพระหักพระพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นเนี่ยพ่อใหญ่มหานี่ตัวพ่อเลยนะครับพิสูจน์น้ำขมิ้นเนี่ย คือใครจะว่ายังไงพ่อใหญ่มหาก็บอกเลยว่าเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับถึงแม้มันมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับว่าเจอแดงแล้วจะปลอมไม่ถึงยุคไม่เก่าเจอเหลืองแล้วแท้ทันยุค มันยังมีข้อพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าคือคนเรามัน คือหนึ่งประวัติศาสตร์สองวิทยาศาสตร์สามโบราณคดีเนี่ย ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็คือโบราณคดีเนี่ยแล้วก็วิทยาศาสตร์เราศึกษาวิเคราะห์นี่นะครับแล้วก็ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ยชอบชอบศึกษาอย่างเงี้ยนะครับเป็นคราบไขผ้ากุผ้าเก่าติดอย่างเงี้ยความฉ่ำฉ่ำนวลเนี่ย เห็นไหมครับมันขึ้นจากผ้าเก่าที่ขึ้นเป็นอย่างนี้แล้วก็ พ่อใหญ่มหาก็เอาเอาแปรงนี่ชุบน้ำส้มสายชูแล้วก็สะกิดนะสะกิด ออกเห็นไหมครับ สะกิดออกแล้วก็คราบ ที่พ่อใหญ่มหาสงสัยเนี่ยก็ ก็หลุดออกไปนะครับ แต่ที่ไม่หลุดก็คือท่านออกมาจากเนื้อใน ซึมติดมาจากเนื้อในยังไงก็ไม่หลุดนะครับ อย่างองค์เนี้ย ดูฉ่ำนวลเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราดูพระพักเนี่ย เนี่ยดูเพื่อนๆดูพระพักเนี่ยปูนเปลือกหอยก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละที่มาของคำว่าปูนเปลือกหอยนะครับ ขาวนวลฉ่ำเลยทีเดียว พ่อใหญ่มหานี่ แช่น้ำส้มสายชูยังไม่พอนะเอาแปรงชุบน้ำส้มสายชูสะกิดออกอีกนะครับ เนี่ยเราก็เห็น นพเก้านะครับ ฝังอยู่ด้านในที่พ่อใหญ่มหาสงสัยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ซึ่งเราก็ทราบเลยว่า สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์วัดพระแก้วเนี่ยก็จะมี รัตนชาตินพเก้า อยู่ในองค์พระ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูปูนเปลือกหอยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พองตัวนะครับ เนื้อนี่ฟูนะครับเพื่อนๆนี่ จับนี่เบา หน่วงมือนะครับ เรามาดูด้านหลัง เพื่อนๆดูด้านหลังเนื้อนี่เป็นแบบ รอยหนอนด้นนะเพื่อนๆรอยหนอนด้น ดูคราบ เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้ เนื้อปูนเปลือกหอยเขาก็จะ ขาวบริสุทธิ์นะครับ เพื่อนๆดูรอยปีแยกของเขานะครับเนี่ย การปลีแยกของเขาก็เป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนี่นะครับ ปีแยกเป็นธรรมชาติ เนี่ยเม็ดพระธาตุไหมครับเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ ยังมีนะเพื่อนๆอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นนพเก้านะเพื่อนๆเป็นเม็ดพระธาตุเลยนะครับ ขึ้นที่ขอบพระเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ นี่ก็เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่เม็ดพระธาตุนะครับ แล้วขอบข้างก็ปีแยกนะครับ เนี่ยขอบข้างปีแยกเพื่อนๆดูนะครับนี่เห็นไหมครับ ปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปีแยกเกินงาม เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็ เป็นข้างสำเร็จนะครับเพื่อนๆนี่ เป็นข้างสำเร็จ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็วางเลยไม่มีการปาดนะครับ ยุคปลายเนี่ย แกะออกจากบล็อกพิมพ์แล้วก็วางเลยนะครับ ดูแล้วฉ่ำนวลตานะเพื่อนๆดูดูขอบข้างท่านนะครับ เราดูทุกมุมนะครับ ดูทุกมุม เราก็เห็นเม็ดพระธาตุอยู่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุก็หลายเม็ดเกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับองค์นี้ เม็ดพระธาตุนี่ฝังตัวอยู่ด้านในเลยนะเพื่อนๆนี่ ก็ เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับนี่ ยุคปลายก็มีบ้างนะครับแต่มีไม่เยอะเศษอิฐผสมก่อกำแพงก็หาไม่ค่อยมีแล้วท่านก็ มีบ้างนะครับองค์หนึ่งก็เจอเม็ดสองเม็ดนะเพื่อนๆ เราก็เห็นคราบแคลไซต์เนี่ยขาวๆเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ